ค่ะสวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานบุญกันอีกแล้วนี่เราจิตอาสามากันเยอะเลย
ครับ มาช่วยกันบอกบุญ
โอ้นะคะศิลปินตลกมากันมากมายนี่นะคะพี่นกแก้วขำกลิ้งไหนลองขำดูสิ
ครับ ครับ ยังไม่กิ้ง
นะคะและหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ อาต้อยตูมตามเชิญยิ้มนะคะ
พี่ตุ้ม ครับ
แล้วก็พี่ก้าวอยุธยานะคะ แล้วก็ยังมีใครมาอีกคะพี่
พี่ทองเพียรซุปเปอร์โจ๊ก
ค่ะ
คุณหนุ่มสังซุปเปอร์โจ๊ก
ค่ะ
นั่น
โอ้วันนี้มากันเยอะเลยนะคะศิลปินพี่ออสเชิญยิ้มนี่นะคะพี่ออสก็มานะคะทนเชิญยิ้ม
คุณออสเชิญยิ้ม นะ
พี่ทนเชิญยิ้มก็มานะแล้วก็พี่จอย
พี่จอยเอาใช่พี่จอย จอยซุปเปอร์โจ๊ก
ซุปเปอร์โจ๊ก
เดี๋ยวจะมาถวายเสียงร้องเพลงให้ฟังด้วย
จ้า มากันมากมายเลยอ๋อเดี๋ยวตอนนี้สักเพลงไหม
เอาพร้อมแล้วก็ได้ช้าๆนะ
สักเพลง นะคะ ขอแอคโคหน่อยแอคโคนิดนึงนะคะ
หลังจากที่เราบอกบุญไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็มาฟังเพลงครับจาก
ค่ะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับ
ค่ะเพลงช้าๆก่อนนะคะ ขอแอคโค
รู้ว่าต้องแต่ใจ ทั้งที่แสนเจ็บทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต แค่ทำเป็นเรื่อง ก็จากกันไป จะไม่ ร้องไห้ฉันขอสัญญา
ฟังกันแบบช้าๆชิวๆสบายๆกันก่อนนะคะร่วมทำบุญกันได้นะคะ กับกฐินสามัคคีนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะวัดป่านิคมสามัคคีธรรมตำบลรางกายใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะเรียนเชิญทุกท่าน ทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ
เขาเรียกว่าจิตศรัทธาใจศรัทธา
ใจบุญกุศลนั้นสูงส่งของพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะพระป่าต้นนี้ไอ้กฐินต้นนี้
ครับ กฐิน
กฐินพระป่ากฐินต้นนี้จะนำไปทอดวันที่ 17ที่วัดป่าสามัคคีนะครับที่วัดป่านิคมสามัคคีธรรมนะครับในวันที่ 17 เพราะฉะนั้นกราบเรียนนะฮะ วันที่ 17 วันที่ 16จะออกเดินทาง
ครับ
เอาต้นกฐินต้นนี้ไปมอบให้กับทางวัด เพราะฉะนั้นกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากจะร่วม ได้
ได้
ทั้งสองต้นนี้เสียบต้นไหนก็ได้นะครับ วันที่เดียวกัน
พนมและผมนงกา พระบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้ว ขอบคุณดีเจต้นน้ำนะฮะสาวใต้อารมณ์ดี โอ้โห แดนเซอร์กูเป็นไงบ้าง
จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ยังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือคิดว่าอายยากจนคน บ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่ง ค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ แต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
อ่ะมาร่วมบุญกันนะจ๊ะ
สนุกกับดีเจต้นน้ำครับเชิญยิ้ม เป็นสาวแหล่ให้วันนี้แต่ตัวเองไม่แหล่นะ
ขอบคุณน้องแก้วนะฮะวันนี้เป็นศิลปินตลกที่ น่ารักนะฮะก็มาร่วมบุญกับพวกเรานะฮะ
ครับฝนจะตกฟ้าจะร้องไม่เป็นอุปสรรคกับกองบุญนะฮะ
ใช่ครับอาเปีย
ครับยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่สิ
กางร่มมาทำบุญก็ได้ แล้วสงสารพ่อค้าแม่ค้า
ยังไงฮะ
เมื่อวานนี้ก็ลำบากแล้วฝนตกมาตั้งแต่5 โมงเย็นแล้ววันนี้ยังมาร่วมทุ่ม
ครับผม
ของกำลังจะออกกำลังจะขายดีเลยนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับใจเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้ผมจะไปคุยกับเทวดา
อะไรนะ
จะไปคุยกับเทวดา
ไปคุยยังไงอ่ะ
คุยว่า จะตกมาทำไมเขาจะ
อาเปียคุยได้เหรอตอนนี้ขอให้หยุดก่อนได้ไหมแม่ค้าจะได้ขายต่อ
ยังไม่คุยยังไม่คุย นะครับกลับเรียนนะฮะ
ครับผม
มันไม่ไป มาเกาะของพระอาจารย์เนี่ย
ผมติดงานจริงๆผมติดงาน
รีบไป
ตอนนี้เดี๋ยวให้ศิลปิน น้องเจี๊ยบนะ มาร้องคู่หน่อย
เราพูดอะไรเองก็วางไป เขาวางไปเองก็ไป เฮ้ย
อยากได้ ต้องมาสงกรานต์น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดหมดยัง โดนคลอกอีกซ้ำ
โอ้โหร้องดี
น้องไม่จำไว้
ทำไมไปอยู่กับน้องแบงค์หมด
อยากไปลง
สิ้นเดือนที่เปิดทีด้วย
เองรัก
รับงานปีใหม่นี่เปียด้วยเปีย
ต้องนั่ง
เปียด้วย
ใจ
ไอ้เจี๊ยบ
จน ตอนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไร เขาหลอกเขาชอบ
ให้ที่อะไร
จนสมไทยเขาหลอก
200
โอ้ ช่วงมา
เดี๋ยวมีนักร้องรับเชิญ
ไม่ต้องบอกเขา
ไม่ต้อง
เชิญ เคยคุยเบานักร้องใหม่เขามาคุยเบา
นักร้องบอกกูไม่เป็นสุขเลยเวลาร้องสองเพลงนี้มีใครมานัวพัวพันกันปวดหัวไปหมด
ไม่ตั้งเอาให้นั่งชอบนะไม่ใช่ใคร
ร้องได้ร้องได้
แค่ฟังกูก็ปวดหัว สัตว์มันเต้น สิ้นเดือนจะผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน อันนี้ เป็นตลกเล่นคนเดียวได้ อย่ามานะเดี๋ยวกูถีบ ชื่อมันก็มา ลงมาได้ ปวด
เดี๋ยวเราเพลงสนุกๆนะคะเพลงนี้จะได้ขยับแข้งขยับขา โอเคนะพี่
ถ้ามันทำตัวสวยๆนะมันจะมีค่า ไปยุ่ง
ที่ไหนจ้ะ โอ้ยบอกไม่ต้องยุ่งไม่ได้จ้ะ
ไอ้ออส ไอ้ออสให้
ยิ่งร้องฝนยิ่งตก
โอ้
บอกให้ร้องไล่ฝน เรียกฝน
ดีนะที่เกิดมาก่อนแล้วออกมานะ เริ่มว่าคู่แล้ว
ประธานโทษ แม่งไม่มีใครห้ามใครเลยไอ้บ้า
หัวใจ
ทอดลูกชิ้น
เสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า
บ้า
แม่มือนะบ้าอยู่กุย